สวัสดีครับเพื่อนๆนี่นะครับ วันนี้นะครับสินค้าเข้านะครับ ตอนเช้านะครับ ลูกค้าเอามาขายนะครับ อันนี้ลูกค้าประจำนะครับ นี่เรามาดูตัวนี้ก่อนเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเอ่อตู้แอม Roland นะครับ ตัวนี้ดอกแปดนิ้วนะครับ เป็นคิวนะครับ ยี่สิบ เอ็กซ์ นี่นะครับ แบบนี้เพื่อนๆมีก็มาขายผมได้นะครับ นี่ครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้เป็นบล็อกนะครับ ตัวนี้เป็นเอ่อ เป็นปีหลอดนะครับ แล้วก็เป็นนี่ตัวนี้เป็นอะคูสติกนะครับ นี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากขายนะครับ หรือว่าอยากจะรู้ว่าผมซื้อสินค้าแต่ละอย่างเข้ามานะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ กด ซับสไครบ์ นะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ นี่นะครับ ซื้อตัวนี้เข้ามาด้วยนะครับ อันนี้เอฟเฟกต์นะครับ แล้วก็มีเครื่องเสียงนะครับ ตัวนี้เป็น sub เจ บี แอล นะครับ นี่นะครับ รายการที่ซื้อเข้ามานะครับ เมื่อช่วงเช้านะครับ นี่ครับ หลายรายการเลยนะครับ นี่นะครับ สินค้าแต่ละอย่างที่ซื้อเข้ามานะครับ ก็จะถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่า แต่ละอย่างแต่ละวันนี่ผมซื้ออะไรเข้ามาบ้างนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นลำโพงนะครับ เป็นเดนนอนนะครับ เป็นเดนนอนนะครับ เพื่อนๆสนใจอยากขายก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ รับซื้ออย่างเดียวนะครับ ยังไม่ได้ขายนะครับ อันนี้มาลงให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าแต่ละวันผมซื้ออะไรเข้ามาบ้างนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวถ้ามีสินค้าเข้ามา ก็จะมาไลฟ์ให้เพื่อนๆดูนะครับ ครับ ตัวนี้ก็เป็นนี่นะครับ ซื้อหมดนะครับ เอฟเฟกต์จะถูกจะแพงนะครับ ซื้อหมดนะครับ ราคาคุยกันนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ